สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม korn enjoy อีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง หก สิ่งที่คุณควรมีถ้าอยากเป็นเด็กปั๊มครับ ครับ แน่นอนงานเป็นเด็กปั๊มมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดแล้วครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแน่นอน มันก็มีหลายอย่างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างมาให้ง่ายๆ เพียง หก ข้อก่อนนะครับ หนึ่ง ขยัน อดทน แล้วก็ซื่อสัตย์ ไหว้เก่ง อ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็มีความรับผิดชอบสูงนะครับ แน่นอนขยัน แน่นอนงานปั๊มต้องขยันเดินขยันวิ่งนะครับ เพราะว่าลูกค้าเข้าแต่ละล็อกหรือว่าแต่ละช่องมันไม่เหมือนกัน แล้วก็ในช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลามันก็ไม่เหมือนกันนะครับ แน่นอนตรงนี้เราต้องมีความขยันนะครับ ซึ่งขยันเดินขยันวิ่งขยันรับลูกค้านะครับ แล้วก็ สอง อดทน แน่นอนปั๊มมันก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ เนื่องจากกลิ่นของแก๊สหรือว่ากลิ่นของน้ำมันหลายๆอย่าง แล้วก็มันมีความร้อนอยู่ในนั้นอยู่แล้ว แล้วก็บวกกับแสงพระอาทิตย์นะครับ แน่นอนมันก็จะทำให้เราเหนื่อยล้า แล้วก็จะทำให้เราท้อนะครับ บางคนที่ไม่ค่อยสู้งานแน่นอนทำไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็จะฝากถึงตรงนี้ว่าต้องอดทนนะครับ ว่ามันก็ไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ สาม ซื่อสัตย์นะครับ แน่นอนบางปั๊มนะครับ อันนี้ผมยกยกตัวอย่างบางปั๊มนะครับ ที่เราได้ถือกระเป๋าตังเอง หรือว่าต้องทอนเงินลูกค้าเอง หรือว่าเราต้องรับผิดชอบเงินตัวเองนะครับ แน่นอนตรงนี้เราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อนายจ้าง หรือว่ามีความซื่อสัตย์ต่อปั๊มนะครับ ถ้าหากเราไม่มีความซื่อสัตย์ตรงนี้แน่นอน มันก็จะเป็นผลเสียต่อเราในในงานนั้นๆ หรือว่าในอนาคตด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ฝากถึงว่าเราต้องมีความซื่อสัตย์ด้วยนะครับ สี่ อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ แน่นอนงานปั๊มเป็นงานบริการอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งก็จะมีลูกค้ามากหน้าหลายตานะครับ เราก็ควรที่จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ เช่นแบบลูกค้ามาเราก็ต้องเอ่อก้มหัวหรือว่ายกมือไหว้ทุกๆคัน หรือว่าทุกๆคนที่เข้ามาในปั๊มนะครับ แน่นอนมันก็พ่วงไปถึงกับข้อที่ห้านะครับ คือไหว้เก่งนะครับ แน่นอนคือการไหว้บางคนไม่ชอบการไหว้ หรือว่าบางคนเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนแบบถ้าเราไหว้เขาแล้วมันเหมือนแบบเราดูต้อยต่ำมันไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็นงานบริการงานปั๊มหรือว่างานหลายๆอย่างที่เป็นงานบริการ แน่นอนบางต้องเป็นคนที่ชอบไหว้นะครับ ไม่ชอบไหว้แน่นอนทำไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเป็นงานที่ต้องไหว้ลูกค้าเกือบทุกครั้งวันละประมาณ สี่ห้าร้อย หรือว่าเป็นพันแล้วแต่สาขาแล้วแต่ปั๊มนั้นๆว่าลูกค้าจะเยอะแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งว่าเราต้องไหว้ ตลอดนะครับ ทุกคันทุกคนที่เข้ามานะครับ ก็ ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไหว้เก่งนะครับ <laughs> หรือว่าอันนี้อาจจะเป็นความคิดส่วนตัวของผมเองนะครับ แล้วก็ข้อหกนะครับ มีความรับผิดชอบนะครับ แน่นอนงานปั๊มมันก็มีความรับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบเงินที่เรา ใช้จ่ายหรือว่าเงินที่เราใช้ทอนลูกค้านะครับ อันนี้บางปั๊มก็จะเป็นแคชเชียร์แล้วก็จะมีเป็นตู้กลางให้ แต่ว่าบางปั๊มจะต้องถือตังเองหรือว่ากระเป๋าเองนะครับ ความรับผิดชอบตรงนี้แน่นอนเราต้องรับผิดชอบตังตรงนี้ ถ้าหากหายเราก็ต้องเติมนะครับ แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อ เวลานะครับ งานปั๊มเราต้องเข้าก่อนเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อ ลูกค้านะครับ เช่นเราเติมน้ำมันผิดเนี้ย แน่นอนทางปั๊มเขาบางปั๊มนะครับ อันนี้เฉพาะปั๊มที่ผมได้ไปลองฝึกมานะครับ เขาจะไม่ เขาจะไม่รับผิดชอบให้เรานะครับ แน่นอนเราต้องรับผิดชอบเอง น้ำมันที่เราเติมผิดหรือว่าค่ายกเครื่องค่าอะไรค่าทำความสะอาดเครื่องหรือว่า ถ้าเรา ถ้าเขาได้ใช้รถยกหรือว่ารถลากอะไรเงี้ยเราก็ต้องออกเองหมดเลยนะครับ แน่นอนความรับผิดชอบตรงนี้ก็เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็ อยากจะฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากเป็นเด็กปั๊มนะครับครับก็อยากจะฝากถึงพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนครับใครที่อยากเป็นเด็กปั๊มแน่นอนหกสิ่งนี้ก็สำคัญแน่นอนนะครับ ได้ใช้แน่นอนแล้วก็ใครที่มีหกสิ่งนี้ก็น่าจะทำเด็กปั๊มได้อย่าง ดีนะครับ แล้วก็ดีมากด้วยโอเคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็อาจจะเป็นเพียงความคิดแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่ผมได้ไปเจอหรือว่าได้ไปพบมานะครับ ครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมนะครับใครที่คิดว่ามีประโยชน์ก็ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ